คุณอาจไม่คิดว่าความรักของซนเยจิน กับฮยอนบิน เริ่มต้นจากช่วงโปรโมทหนังเรื่อง The Negotiation 2018 ที่ทำให้ทั้งสองกลายเป็นคู่ที่คนดูหลงใหลจนในที่สุดก็ถึงขั้นเป็นพ่อแม่ของลูกชายตัวน้อยล่าสุดซนเยจิน ได้เปิดใจผ่านรายการของจองแจยองเกี่ยวกับเส้นทางความรักที่เต็มไปด้วยความประทับใจ เธอเล่าถึงจุดเริ่มต้นที่น่าสนใจว่าเริ่มขึ้นจากการทำงานร่วมกันในภาพยนตร์เรื่องนั้น โดยตอนนั้นเธอก็รู้สึกว่าทั้งสองมีหลายอย่างที่เหมือนกันมากไม่ว่าจะเป็นอายุที่ใกล้เคียงต่างเดบิวต์ในปีเดียวกันหรือแม้แต่ฐานะครอบครัวที่คล้ายคลึงกันแม้บางสิ่งจะไม่พูดออกมาแต่ทั้งคู่ก็เข้าใจกันอย่างลึกซึ้งจนความรู้สึกเริ่มเปลี่ยนแปลง ช่วงเวลาที่เราโปรโมทหนัง เธอเล่าไว้ว่า เราได้ใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น และนั่นทำให้ฉันเห็นว่า เขาเป็นคนที่จริงใจ ไม่มีการใส่หน้ากากใดๆความรู้สึกที่เคยเป็นเพียงความประทับใจในจอกลายเป็นความรักที่แท้จริงในชีวิตจริง แม้ทั้งสองจะไม่ได้พบกันบ่อย แต่ประสบการณ์และเส้นทางในวงการที่คล้ายกันทำให้พวกเขาเข้าใจกันได้ง่าย จนความสัมพันธ์จากคู่จิ้นในละครกลายเป็นคู่รักที่มั่นคง จนถึงวันนี้ที่กลายเป็นครอบครัวที่อบอุ่น คำถามที่คุณอาจสงสัย ความรักที่เกิดจากความคล้ายกันนี้จะยั่งยืนได้เสมอหรือไม่ หรือคุณคิดว่าความรู้สึกที่เริ่มจากงานแสดงสามารถเปลี่ยนเป็นความรักที่จริงใจได้หรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์เลย